พระบาทสมเด็จเจ้าแผ่นดิน ทศพิธครองธรณินอุ่นลา สีไทยรัฐสีสิน ทศทิศ ปานเทพปกยอมย่างสงบดาวสยามสมน พระปรเมนทรเจ้า ธารา นาเวทสมุทรอาณา จักรป้อง ราชเรือแห่เจ้าพระยา โลกหนึ่งเดียวแล สุพรรณหงส์โลกกอง เธอเท้า ทิพวสัง พระมหาวชิระเจ้า เวหา ทรงขับยานอากาศคู่แก้ว เอกองค์วิศวพระบาท อัจฉริยะ สมพระเกียรติพระยศยิ่งแล้ว ร่มฟ้า เรืองสะทน เฉลิมสกลมหามิตรเจ้า จอมทัพ เฉลิมชาติอารยศัพท์นิมิตให้ เฉลิมพระวงศ์รัชกาลกับ ยงยิ่ง เฉลิมพระชนมายุไทย สฤษดิ์ด้วยประสิทธิ์ประสงค์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางรัตนาเทิดสุวรรณร้อยกรองโดยนายบุญโยกนนทีระรังสี ในนามเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชนกลุ่มศรีตรังบานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง